นะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามาคุยกันต่อในฝั่งของกลุ่มค้าปลีกกันบ้างพี่ทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาอัปเดต Same Store Sale นะในช่วงไตรมาสสองแล้วก็เดือนมิถุนายนนะคะ ก็ภาพรวมเนี่ยยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อเดือนที่แล้วที่เรามาคุยให้ฟังนะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วค่าเฉลี่ยของ Same Store Sale Growth ในไตรมาสสองเนี่ยก็ยังติดลบเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะคะเอ่อโดยโดยส่วนใหญ่ทั้งหมด เก้า บริษัทที่เรา cover อยู่เนี่ยมี หก บริษัทที่เห็น Same Store Sales Growth ที่น้อยลงนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะคะ จะมี สาม บริษัทที่เอ่อมี Same Store Sales Growth ที่ปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งก็คือ ดูโฮม Global แล้วก็ธนจิรานะคะ เอ่อ อย่างไรก็ตามถ้าดูในราย Sub Sector เนี่ยฝั่งสินค้าอุปโภคบริโภคในไตรมาสสองเนี่ยชะลอลงเล็กน้อยนะคะเอ่อจากเรื่องของผลกระทบจากฝนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าดูโดยเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นเนี่ยก็ต้องถือว่าเอ่อ เอ่อ ค้าปลีกในกลุ่มอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ยัง ทำได้ดีนะคะ ยังค่าเฉลี่ยยังเป็นบวกในขณะที่ฝั่งของ Home Improvement แล้วก็เอ่อ Department Store แล้วก็ Specialty Store เนี่ยค่าเฉลี่ยเป็นติดลบนะคะอ่าถ้าดูโดยรวมในไตรมาสสองนะคะ ค่าเฉลี่ยของทั้ง เก้า บริษัทเนี่ยอยู่ที่ติดลบ
ลบหนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ก็เอ่อลบลึกขึ้นนะเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อย่างที่เรียนก็คือภาพรวมของ Same Store ในกลุ่ม Staple แล้วก็ Discretionary เนี่ยเอ่อก็ก็ก็ซอฟต์ลงไปนะคะ แต่ถ้าเอ่อสิ่งที่ข้อสังเกตอะค่ะที่ ที่เราเห็นได้ว่าในฝั่งของ Home Improvement เองที่มี Development ที่ดีขึ้นก็ได้ประโยชน์จากงบงบรัฐนะคะที่เริ่มเบิกจ่ายนะคะ ก็ทำให้ยังติดลบอยู่นะ แต่ว่าลบน้อยลงนะคะ ส่วนภาพของฝั่ง กลุ่ม อุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Department Store และ Specialty Store ต่างๆเนี่ย จะเห็นการชะลอลงของกำลังซื้อของผู้บริโภคในช่วงไตรมาสสองนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรื่องของฝนอาจจะทำให้ traffic ในการเข้ามาใช้บริการเนี่ยชะลอลงไปได้นะคะ โดยเฉพาะใน Same Store ในช่วงเดือนเมษาและพฤษภาที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ตามพอเราดูในรายในรายเดือนที่มี โดยโดยติดตามเรื่องของ Development เนี่ยเราก็พบว่า จะมี สี่ บริษัทนะคะที่ Same Store เนี่ยเริ่มมี improvement ได้ก็คือว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยมี Same Store ที่อาจจะบวกมากขึ้นหรือติดลบน้อยลงนะคะเมื่อเทียบกับเดือน พฤษภานะคะได้แก่ บี เจ ซี ดูโฮม ซี พี ออ แล้วก็โมชินะคะ บี เจ ซี เองก็อาจจะมีเรื่องของการปรับกลยุทธ์นะคะในแง่ของสินค้ากลุ่ม Dry Food Fresh Food นะคะก็ช่วยทำให้ Same Store ในเดือน June พลิกมาเป็นบวกได้เล็กน้อยนะคะ ดูโฮมก็ เอ่อน่าจะได้ benefit จากเรื่องของฝนที่ซาไปแล้วก็การเบิกจ่ายที่ต่อเนื่องของงบรัฐนะคะ ซี พี ออ เองก็คล้ายๆกันก็คือเรื่องของฝนที่น้อยลงนะคะแล้วก็กำลังซื้อก็ยังบวกต่อเนื่องได้ส่วนโมชิเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการพัฒนาของการเอ่อ สถานการณ์การขาดแคลนสินค้านะคะที่สินค้า shortage ที่เอ่อกระทบเอ่อ performance ของบริษัทในช่วงเดือนเมษาและพฤษภาไปในเดือน June สินค้าเริ่มเข้าละก็เริ่มเอ่อเห็น same store ที่ติดลบน้อยลงมากๆนะคะในเดือน June ก็ลบแค่หนึ่งจุดลบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ทั้งไตรมาสก็ยังลบอยู่ที่ high single digit นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ก็อย่างที่เรียนไปก็คือไตรมาสสองเองก็ยังอาจจะยังเอ่อไม่ได้ดีเท่าเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะคะก็อาจจะมีแค่เรื่องของคนที่ได้ประโยชน์จากงบรัฐที่อาจจะมี improvement นิดหน่อยนะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น seasonal โดยรวมนะคะที่เอ่อไม่ได้ไม่ได้เอ่อผิดปกติอะไรนะคะซึ่ง เอ่อความคาดหวังของเราก็คิดว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเอ่อด้วยการเบิกจ่ายงบที่ทยอยเร่งตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็มาตรการต่างๆที่รัฐพยายามจะเอ่อ launch ออกมารวมไปถึงเอ่อการท่องเที่ยวนะคะที่น่าจะกลับมาคึกคักมากขึ้นในช่วงปลายๆปีเนี่ยก็น่าจะทำให้ performance ของ commerce โดยรวมเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นนะคะโดยสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของฐานของปีที่แล้วในช่วงครึ่งปีหลังที่จะเอ่อฐานค่อนข้างต่ำนะคะก็จะเห็น development เรื่องของ earning แล้วก็ same store ได้ดีขึ้นนะคะส่วน short term earning ในไตรมาสสองนะคะเราคิดว่าเอ่อแม้ว่า same store จะไม่ได้ดีมากนะคะแต่ว่าเอ่อเรายังคิดว่าจะเห็น earning growth นะคะในเชิงของ year on year ได้อยู่นะคะด้วยความที่จะมียอดขายที่เกิดขึ้นจากการเอ่อขยายสาขาในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาแล้วก็
อืม
gross margin ที่ดีขึ้นนะคะที่เอ่อหลายๆหลายๆคนได้เห็นเอ่อ mix ของสินค้าที่ดีขึ้นนะคะช่วย boost ตัว margin ให้ให้กว้างขึ้นนะคะก็ก็จะเป็นตัวช่วยในแง่ของ year on year ส่วน Q on Q นะคะเราคิดว่า earning น่าจะมีการ soften ลงบ้าง Q on Q ตาม seasonal นะคะแต่ก็เอ่ออยู่ใน pace ที่ถือว่าปกตินะคะเพราะว่าปกติไตรมาสสองก็จะเอ่อต่ำกว่าไตรมาสหนึ่งแล้วก็ไตรมาสสามอาจจะเป็นเอ่อไตรมาสเอ่อเป็น low season นะคะแล้วจะมา pick up กันอีกทีในช่วงไตรมาสสี่นะคะ pattern ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะคล้ายๆกันทุกปีนะคะก็
ครับ
เอ่อทำให้ outlook ของไตรมาสสองก็อาจจะยังเอ่อยัง in line กับภาพที่เราเคยมองไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ได้ครับ แล้วถ้าดูจากชาร์ตของ Set Commerce นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ากำลังจะหลุด low เดิมนะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมว่ามันก็มีโอกาสนะ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่ทิพย์บอกว่า Same Store Sale คิว สอง เฉลี่ยลบประมาณ หนึ่งจุดสาม แต่ คิว สาม เนี่ยก็แบบสมมติสมมติในใจก่อนนะพี่ทิพย์พี่เราเรายังไม่ทราบเรื่องนะตอนนี้อ่ะหนึ่งคือฤดูฝนอ่าที่เป็นปัจจัยลบนะครับสองคือกำลังซื้อเคขาล่างที่อาจจะอ่อนตัวต่อเนื่องนะแต่สามอาจจะได้พรบงบประมาณมาช่วยบ้างแหละอย่างเงี้ยเน็ตออกมาแล้วพี่ทิพย์คิดว่าแบบจากประสบการณ์พี่ทิพย์คิดว่าแบบจากลบ หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันจะไปในปริมาณปริมาณประมาณไหนพี่ในช่วง คิว สาม อ่ะ
จริงๆอะอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ก่อนน่ะคือ sentiment ในเชิง Q on Q ก็เป็นอย่างที่บอม เล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าถ้าปกติแล้ว Same Store เราจะเทียบเทียบกับ Base ของปีที่แล้วใช่ไหมคะ
อาใช่ๆ
ปีที่แล้วอะมันเป็นฐานต่ำ ก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะลบลึกไปกว่านี้นะคะหลักๆเลยอะเป็นเรื่องของฐานที่จะมาช่วยทำให้เห็น
อ๋อ
Development ในเชิงของ Same Store ได้หรือถ้ายังลบอยู่ก็ไม่ควรจะลบ เอ่อมากกว่าภาพรวมๆของไตรมาสหนึ่งนะคะก็เอ๊ยขอโทษในไตรมาสสองนะคะก็มองมองว่าคือในเชิง
อืม
คิว คิว เรื่องของฝนเรื่องของอะไรก็คงมีปัจจัย Soften ในเชิง Q คิว
อาเข้าใจ
คิว แหละแต่ Year on Year เนี่ยเรายัง ยังมีความคาดหวังว่ามันอาจจะ flat หรือบวกได้เล็กน้อยได้นะคะถึงแม้ว่าเอ่อมันมันจะเป็น Low Season ก็ตาม
เข้าใจ
นะคะเพราะว่าพอเราเราไปดูโฟกัสในใน Quarter สามปีที่แล้วเนี่ย Same Store ค่อนข้าง weak มาก่อนหน้าแล้วเพราะว่าถ้าพอย้อนกลับไปเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยู่ค่อนข้างสุญญากาศเนาะเป็นช่วงที่เอ่ออยู่ระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะแล้วก็งบประมาณภาครัฐก็ขาดช่วงอยู่อยู่ระดับหนึ่งค่ะอืม
เข้าใจ โอเคได้เลยครับพี่ทิพย์วันนี้ขอขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับสวัสดีครับ
ประมาณนั้นค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ